โอเค มาเอาละครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ NOKPED นะครับ น้อยครั้งนะที่จะเห็นผมเล่นเกมนี้แบบว่านั่งบ่นแบบนี้นะครับ ว่าปกติผมจะทำเป็นคลิปยาวๆเนาะ ด้วยความที่ผมติดมันมาก เอาละวันนี้นะครับผมไปได้ของดีมานะครับ ก็เป็นเอ่อน้องเจ็ตลากอนนะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งเห็นว่ามันมีเลือดถึง หนึ่งหมื่น เลยนะ แล้วทีเนี้ยมันก็เลยเกิดคำถามว่า เอ้ย ถ้ามันอย่างเงี้ย ก็แปลว่า แบบเนี้ยใครก็ได้ปะวะ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องไปลองไง มีคนแทงให้ด้วยวะ เฮ้ย มันเกยตื้น มันเกยตื้น ดูดิ ก็เหมือนจะไหวนะ อย่ามายุ่ง หูไหวอยู่เลย ยิงช่วย เนี่ย ถ้าในระหว่างที่แบบมันยังไม่มี skill มันก็จะแบบเดินเดินอยู่อย่างเงี้ย โคตรน่ารำคาญ พูดตรงๆจากใจเลย เฮ้ย ยังจะหันมา ยังจะหันมา เอ้าเกม ปิ้ว แปะ เหลือพันแปด เฮ้ยมัน เฮ้ยมันบิน เฮ้ยทำไมมันบินชนอย่างนั้นน่ะ เอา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 ให้ดี เอาให้ดี เบิ่ม เบิ่ม เดี๋ยว ปรับหูฟังอยู่ ฮึบ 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 เกือบแย่ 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 เฮ้ย โดน โอ้ ชิด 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 เกือบแย่ เกือบแย่ ผมเกือบแย่ ผมเกือบแย่ เอาลูกนี้แล้วกัน ติดเลยเหรอ อ้าว ติดเลย โอ้เย่ ก็เอาเจ็ตลากอนออกมา แล้วก็เปิดมัน เปิดมัน มันยิงไม่ถึงเหรอ เปิดหัวมัน บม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  เอาแบบเบิ่มเบิ่ม เอาแบบเบิ่มเบิ่ม เออ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ คือผมต้องเอาตัวนี้แหละไว้ตลอด อุ้ยแต่เลือดก็ลดอยู่นะ ไม่ใช่ไม่ลดนะ ชิบหายละ เฮ้ย หลบได้เหรอ เฮ้ย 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 ผมไม่สู้ดีกว่า ผมรอหลบอย่างเดียว เฮ้ยเจ็ตลากอนไม่ไหวเหรอลูก หนูเป็นมังกร tier สูงนะ เออฆ่ามันดิ เอ็งจะไม่ไหวได้ยังไงอะลูก พ่อเอาสัตว์กว่าร้อยห้าสิบตัว เพื่อไปจับเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็ตลากอนผมจะแตกอะเจ็ตลากอนผมจะแตกอะคิดดูดิความแข็งแกร่งของอานูบิสอะ โอ๊ย อื้อหือ จุบได้ยัง โอ้ไม่พอ damage เฮ้ยเจ็ตลากอนผมจะแตก เจ็ตลากอนผมจะแตก สีแดง สีแดง สีแดงได้ไหม อ้าว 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 ถ้างั้นน่ะ โหเก่งมากเลยเจ็ตลากอนลูกพ่อ อือหือ ถึงแม้ว่าหนูพางตาย แต่เราก็ไหวอยู่ แต่พี่แกเท่มากเลยนะ ผมชอบมากเลย เราจะไหวกับพี่แกไหมเนี่ย ดูมันดูดิมันมีเหมือน อื้อหือ ไอ้ไอ้แร่พวกนี้มันขุดได้ไหมวะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่เป้าหมายเราอะไม่ได้มาขุดแร่หรอก จงลิ้มรสเจ็ตลากอน มังกรที่โหดที่สุดในตอนนี้ เองอะมันก็แค่เด็กน้อยเพิ่งเกิด เออฮะ เออฮะ สู้ได้บ่ สู้ได้บ่ เอ็งสู้ได้เหรอ เอ็งสู้ไม่ได้ โอ้โห โอ้โห โห เอ็งสู้เจ็ตลากอนพี่ไม่ได้หรอกน้อง น้อง อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอ skill มัน cooldown ก่อนนะ หุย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 เท่เท่เท่ อ้าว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  โอ้ย ผมถือเป็นปืนนี้ดีกว่า จะได้หลบได้ อ่าฮะ เงยเงยเงย เงยเงย ทำไม skill มันดูต๊อกต่อยจังไอ้ตัวนี้ ได้ไหม เหมือนจะได้อยู่นะ อ้าว เฮ้ย ทำไมวันนี้มันจับติดง่ายทุกตัวเลยอ่ะ โอ้โห ชิลไปปะ เฮ้ย พูดตรงๆ อ่า ยืดเส้นยืดสายกันหน่อย เดี๋ยวเรากดซื้อ มันมีเลยค่ะ อุ้ย นี่ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ผมไม่เคยมีนี่ตัวนี้ ลูนาริส ลูนาริสใช้แบกของได้ ผมซื้อตัวนี้แล้วกัน ไม่เคยมีมาก่อน เอ็งคิดเหรอ ว่าข้าจะมาซื้อของเฉยๆฮะ ไอ้หำ เดี๋ยวเปิดด้วยหัวคมๆเลยนะ เดี๋ยวพ่อเปิดด้วยหัวคมๆเลยนะลูก พ่อเปิดละ ตายไปหนึ่ง ไม่โดนไง ถังเดียวจุกทั้งวันไง นี่ไง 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 เออ เอา เอามัน เอามันหนักๆ เอามันหนักๆ เออ เอามันหนักๆ นี่ นี่ เอามันหนักๆลูก อ่ะ พอให้ยืนรับกระสุน ให้ริมรสความเจ็บปวดเล่นๆ โอ้โห ยิงไม่เข้าเลย เอ็งจะสู้ข้าได้เหรอ ฮะ จับได้ยัง จับไม่ได้ โอ้ย เอาตายเลยเหรอ โอ้ Black Market เวลห้าสิบ คือคนนี้จะโหดกว่าเหรอ มีอะไรขายบ้าง มีแต่ตัวแบบเฉยเฉย เฉยเฉยซะส่วนมาก ลง ผมขอนะอันเนี้ย โค แล้วคือถ้าถ้าสมมติว่าบวกกับคนนี้เราจะหลบตรงไหน หลบอันนี้เนาะ อันนี้น่าจะหลบได้นะ เฮ้ย มันจะยิง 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 โอเค ค่อยยังชั่ว ไอ้นกนี่เมื่อไหร่จะตายสักทีเนี่ย เออ ตายไปละ ตอนนี้แหละ ผมคิดว่าน่าจะไหว อืม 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 ติดพิษดิ อืม ไม่ได้วะ คือต้องใช้ที่มันดีกว่านี้เหรอ โห ไม่ได้ จับไม่ได้เลยครับ แหม่ น่าเสียดาย น่าเสียดายจริงๆ จับไม่ได้เลย จับไม่ได้ก็ไปละ